ถัดมาเป็นข้อสอบ ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นคณิตศาสตร์ สองพันเจ็ด ข้อใหญ่ข้อที่สอง ข้อนี้ กำหนดให้รูปเป็นดังภาพตรงนี้ แล้วให้หาค่า r r ในเทอมของ h รูปนี้เนี่ยจะเป็นรูปของวงกลม เขาบอกว่ามันเป็นทรงกลมรัศมีหนึ่งหน่วยอยู่ใน อยู่ในโคน อยู่ในโคนซึ่งมี เป็นรูป มุมฉากอยู่ในโคน มีความสูงเป็น h แล้วก็มีรัศมีของโคนเป็น r ตามรูปนี้เลย ตามรูปนี้เลย ตามรูปอันนี้ วิธีการหาจริงๆเรื่องของ รูปเลขาคณิตเนี่ย ส่วนใหญ่จะชอบ เล่นเรื่องของสามเหลี่ยมคล้าย สามเหลี่ยมคล้ายนะ โจทย์ชอบเล่นมาก สามเหลี่ยมคล้าย สามเหลี่ยมคล้าย แล้วก็เรื่องของพีทาโกรัส แล้วก็เรื่องของพีทาโกรัส รูปนี้ก็เช่นกันเป็นเรื่องของสามเหลี่ยมคล้าย แล้วก็พีทาโกรัส สามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยมีข้อแม้อยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือจำเป็นต้องมีมุมร่วมกัน มุมร่วมกัน ข้อที่สองคือ มีหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก มีหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก ซึ่งในนี้ก็มีจริงๆ ในรูปนี้มีมุมเป็นมุมฉากก็คือตรงนี้เป็นมุมฉาก ตามที่โจทย์บอกเลยว่า โจทย์บอกว่ามันเป็นโคนซึ่งมีมุมฉากอยู่ข้างในนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสามเหลี่ยม คล้ายแน่นอนชัวร์ จากรูปจะเห็นว่าเจ้าสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ย เป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก ชัวร์ๆนี่เป็นสามเหลี่ยมใหญ่ จากนั้นเราจะเห็นว่ามันมีสามเหลี่ยมเล็กซ่อนอยู่ในนี้ ซึ่งก็คือเป็นสามเหลี่ยมที่ ลากจากตรงความสูงไปชนกับขอบของโคน ไปชนกับขอบของโคนแล้วทำมุมฉากอยู่ตรงนี้ โดยที่สามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ยมีมุมร่วมกันก็คือมุมเซตาตรงนี้ มุมเซตาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้เลยว่ามันเป็น ข้าม ส่วนฉาก ของสามเหลี่ยม เล็ก ต่อสามเหลี่ยมใหญ่ ข้ามก็คือตรงข้ามมุมของสามเหลี่ยมเล็ก ตรงข้ามมุมของสามเหลี่ยมเล็ก ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ถามว่ามันคือเท่าไหร่ ถามว่ามันคือเท่าไหร่ คำตอบก็คือหนึ่ง เพราะว่า ไม่ว่าจะตรงนี้ ตรงนี้ หรือตรงไหน มันก็จะมี มันก็จะมีความยาวเป็นหนึ่งเท่ากัน เพราะว่ามันเป็นรัศมีนั่นเอง เป็นหนึ่ง ส่วนด้วย ฉาก มุมฉากตรงนี้ก็คือ เป็นเส้นนี้ถูกไหม เส้นนี้ เส้นนี้ ถึงตรงนี้ มีความสูงเป็น h ลบหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้ ถึงตรงนี้เป็นหนึ่ง ทั้งหมดเป็น h เพราะฉะนั้นมันก็คือ h ลบหนึ่ง เท่ากับสามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมใหญ่ ตรงข้ามมุมคือตรงนี้ คือค่า r ตรงนี้ ก็คือเท่ากับ r ส่วนด้วย ฉาก ฉากก็คือตรงด้านนี้ถูกไหม ด้านนี้เกิดจากพีทาโกรัสเลย เพราะว่าเรารู้ตามนี้แล้วว่ามันคือ ตรงนี้เป็น h ตรงนี้เป็น r เพราะฉะนั้นตรงนี้ มาจากสูตรพีทาโกรัส ก็คือด้านอะไรเอ่ย ตรงนี้ด้านอะไรเอ่ย จะเท่ากับ h กำลังสองบวกด้วย r กำลังสอง อะไรเอ่ยกำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ h กำลังสองบวกด้วย r กำลังสอง เพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยอย่างเดียวจะเท่ากับ square root ของ h กำลังสองบวกด้วย r กำลังสอง เอามาแทนเลยเป็น square root ของ h กำลังสองบวกด้วย r กำลังสอง จากนั้นคูณไขว้ได้มาเป็น square root h กำลังสองบวกด้วย r กำลังสองเท่ากับ r คูณกับ h ลบหนึ่ง ยกกำลังสองทั้งสองข้างได้เป็น h กำลังสองบวกด้วย r กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง h กำลังสองลบสอง h บวกหนึ่ง แบบนี้ เอา r กระจายเข้าไปคูณ จะได้เป็น r กำลังสอง h กำลังสองลบสอง h r กำลังสองบวกด้วย r กำลังสองเท่ากับฝั่งนี้เหมือนเดิมเป็น h กำลังสองบวกด้วย r กำลังสอง r กำลังสองตัดกันได้ ตัดกันได้ จากนั้นดึงตัวร่วมออกมา ดึงตัวร่วมฝั่งนี้ออกมาจะเป็น r กำลังสอง h ลบด้วยสอง r กำลังสอง เท่ากับ h กำลังสอง h ตัดกัน เหลือเป็น h เดียวเท่ากับ r กำลังสอง h ลบด้วยสอง r กำลังสอง เพราะฉะนั้น จะได้ว่าเป็น r กำลังสองวงเล็บ h ลบสอง h เท่ากับ h แบบนี้ r เดียวจึงมีค่าเท่ากับ square root ของ h ส่วนด้วย h ลบสอง h ส่วนด้วย h ลบสองเฉยๆ r เดียวจึงมีค่าเท่ากับ h ส่วนด้วย h ลบสอง เพราะว่าตรงนี้ไม่มี h แล้วอ่ะโอเค คำตอบเลยตอบตรงนี้ได้เลย ตอบคือ r เท่ากับ square root ของ h ส่วนด้วย h ลบสองนั่นเอง ส่วนด้วย h ลบสองนั่นเอง ถัดมา ถัดมาโจทย์ให้หา มินิมัมของปริมาตรของรูปโคนนี้ มาถึงเรื่อง max min max max min อย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือจะหา max min ได้เนี่ยมี สาม วิธี วิธีแรกคือใช้ quadratic function วิธีที่สองคือการใช้ diff วิธีที่สามก็คือใช้ตรีโกณช่วย ซึ่งข้อนี้เนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือการที่ใช้ diff หา ซึ่งสูตรการหา volume ก็คือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r กำลังสอง h ถูกไหมของ volume ของโคน เป็นสูตรนี้ volume ของโคน เราจึงจะได้ว่ามันคือเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r r เมื่อกี้เราคิดได้แล้วว่า r มันคือ h ส่วนด้วย h ลบสอง h ส่วนด้วย h square root แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม แล้วก็คูณด้วย h ซึ่ง square root ก็คือเป็นถอด root square root ยกกำลังสองก็ถอด root ออกมาจะได้มาเป็นเศษหนึ่งส่วนสาม พายคูณด้วย h ส่วนด้วย h ลบสองแล้วก็หารด้วย แล้วก็คูณด้วย h ฝั่งนี้ จากนั้นเราก็ทำการ diff เพื่อหาค่า max min ซึ่งในข้อนี้คือหา min หาแค่ min ไม่หา max หาแค่ min diff ก็คือจะต้องเป็น dv ส่วนด้วย dh จะได้ว่ามันคือการ diff เศษหนึ่งส่วนสาม พายวงเล็บ h กำลังสองส่วนด้วย h ลบสองแบบนี้ เศษหนึ่งส่วนสามพายเป็นค่าคงที่สามารถดึงออกมานอกดิฟได้เลย จะได้มาเป็นเศษหนึ่งส่วนสามพาย ดิฟ ของ h กำลังสองส่วนด้วย h ลบสองแบบนี้ การหา ดิฟของผลหารใช้สูตรว่า v du ลบ u dv ส่วนด้วย v กำลังสอง เพราะฉะนั้นมันคือเศษหนึ่งส่วนสามพายของ u dv ลบ u ลบ v du ลบ u dv ส่วนด้วย v กำลังสอง v ก็คือ h ลบสอง du ก็คือ diff h กำลังสองได้เป็น สอง h ลบด้วย u u คือ h กำลังสอง dv diff h ลบสองแล้วได้หนึ่งส่วนด้วย v กำลังสองก็คือ h ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง เมื่อทำแบบนี้แล้ว ทำต่อมาเราจะได้เป็นหนึ่งส่วนสามพายเหมือนเดิมค้างไว้ เป็น สอง h กำลังสองลบ สี่ h ลบ h กำลังสอง ทั้งหมดหารด้วย h ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง แบบนี้ แล้วหนึ่งส่วนสาม h หนึ่งส่วนสามพายก็ยังค้างไว้เหมือนเดิม ข้างบน แก้ออกมาจะกลายเป็น h กำลังสองลบ สี่ h ส่วนด้วย h ลบสองทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็จะกลายเป็นดึงตัวร่วมออกมา เป็น h วงเล็บ h ลบสี่ส่วนด้วย h ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ พอมาถึงขั้นนี้แล้ว เราต้องหาวงเล็บที่ทำให้สมการนี้เป็นศูนย์ ซึ่งก็มีทั้งสามวงเล็บเลยก็คือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ทั้งสามวงเล็บเลย ที่สามารถทำให้สมการนี้เป็นศูนย์ได้ จากตรงนี้ จากตรงนี้เราก็ หาค่า h ออกมาได้ จากสามวงเล็บที่ทำให้ทำให้สมการเป็นศูนย์จะได้ว่า h เท่ากับศูนย์เท่ากับสี่แล้วก็เท่ากับ สอง ศูนย์ สี่ สองจากนั้นเราต้องมาเขียนเส้นจำนวนเพื่อดูว่าค่า max min อยู่ตรงไหน อ่ะมาเขียนเส้นจำนวน มีศูนย์มีตรงนี้สองและตรงนี้สี่ และตรงนี้สี่ วิธีการใส่เครื่องหมายบวกลบบวกหรือเป็นลบบวกลบ วิธีดูก็คือดูว่าถ้าสมมติเราลองเอาตัวเลขไปใส่ ลองเอาตัวเลขเข้าไปแทนในสมการแทนแล้วได้สมการเป็นลบก็แสดงว่าฝั่งนั้นอะเป็นลบ ฝั่งนั้นเป็นลบ ตัวอย่างเช่น เอา เอาห้า เอาห้าเข้าไปแทนในสมการ แทนแล้วสมการเป็นบวก แสดงว่าฝั่งนี้ก็เป็นบวก เอาสามเข้าไปแทนในสมการแทนแล้วเป็นลบ แสดงว่าได้เป็นลบ เอาหนึ่งเข้าไปแทน แทนออกมาเป็นลบก็เป็นลบต่อไป ลองเอาลบหนึ่งเข้าไปแทนในสมการแทนแล้วได้เป็นบวก เพราะฉะนั้นสามารถเขียนได้แบบนี้ เป็นบวกก็คือขึ้นแล้วลง จากนั้นตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ลงแล้วขึ้น แสดงว่าจุดสูงสุดเมื่อตอนที่ h เท่ากับศูนย์ และจุดต่ำสุดจะเกิดขึ้นเมื่อ h เท่ากับสี่ เท่ากับสี่ แสดงแต่ในข้อนี้เนี่ยเขาให้หาเมื่อเอ่อเป็น เป็นมินิมัมก็คือต่ำสุด เพราะฉะนั้นก็คือเอา h เท่ากับสี่มาคิด h เท่ากับสี่มาคิด แต่ยังตอบว่าสี่ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้ถามความสูงที่น้อยที่สุด แต่เขาถามว่าปริมาตรที่น้อยที่สุดที่จะเป็นไปได้คือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาไปแทนค่าต่อ หา volume ต่อ volume จากตรงนี้ที่เรารู้ จากตรงนี้ที่เรารู้คือมันคือเศษหนึ่งส่วนสาม เศษหนึ่งส่วนสามพาย h ส่วนด้วย h ลบลบสอง h ลบสอง แล้วก็คูณด้วย h จากตรงนี้เราจะได้ว่ามันคือ v เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพายสี่หารด้วยสี่ลบสองคูณด้วยสี่ v จึงเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพายแปดหรือเท่ากับแปดส่วนสามพายนั่นเอง หรือเท่ากับแปดส่วนสามพายเป็นคำตอบสุดท้าย